สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะวันนี้ขอรีวิว พุดดิ้งนมสดชาเขียวนะคะ จาก 7-Eleven นะ ตัวนี้ก็คือขายเฉพาะที่ 7 นะคะ มีโลโก้ Only at 7-Eleven ก็คือ แบบเนี้ยหน้าตาแบบนี้สูตรแบบเนี้ยก็คือจะขายที่ 7 เท่านั้นนะคะ ถ้ามีโลโก้นี้นะ ก็ คือจริงๆจะไปซื้ออย่างอื่น แต่ว่าเห็นมีตัวสินค้าใหม่ๆวางเยอะเลย ก็เลย หยิบเอาตัวนี้มาลองชิมดูด้วยนะคะ ก็เป็นเนื้อพุดดิ้งชาเขียวนะ ก็มีสีเขียวๆนะคะ ตอนนี้ผลิต 25/09 หมดวันที่ 3 เดือน 10 ก็โอ้ อายุไม่กี่วันเองอะนะประมาณกี่วันเนี่ย ประมาณ 9 วันนะคะ น่าจะประมาณ 9 วันเนาะ ลองนับดูนะคะ 9 หรือ 10 วันประมาณนี้นะคะ ก็ โอเคไหนลองดูสิหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นพุดดิ้ง เนาะแล้วก็ตัวนี้ไม่ได้มีพวก ตัว ข้อมูลทางโภชนาการนะคะ จะมีบอกแค่ว่าน้ำหนัก 145 กรัมนะคะ แล้วก็ ตรงนี้เขียนว่าอะไรอ่านไม่ออกเลยนะคะ อาจมีการตกตะกอนอะไรเงี้ย เพราะว่าเขาใช้ชาเขียวนะคะ ตัวนี้ ชื่อแบรนด์ว่า อ่านว่าอะไรอ่ะ อ่านไม่ออกอ่ะ รวมชัยอะไรอ่ะ ตรารวมชัย แล้วตรงนี้คืออะไรอ่ะ ตรงนี้อ่านว่าอะไรอ่ะ อันนี้อ่านไม่ออกนะคะ อันนี้ต้องขอโทษด้วยนะ คะ แล้วก็ผลิตที่ไหน ไหนลองดูซิว่าเขาผลิตที่ไหนนะคะ ผลิตที่ ขอเลื่อนหน่อย หาไม่เจอเพราะตัวมันเล็กจริงๆเลยนะคะ โอ้ผลิตที่ลำพูนเลยนะ มาไกลมากเลยนะคะเนี่ย บริษัทรวมชัยเบเวอเรจนะคะ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนเลยนะคะ นี่นะคะ ก็คือ โรงงานก็ได้ GMP เรียบร้อยนะคะ ส่วนผสมนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะตัวเล็กมากนะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้อายุน้อยๆแล้วเนาะ ก็ <laughs> เนื้อพุดดิ้งนมสด 55.8 ประมาณ 56% แล้วกันนะคะ มีน้ำอยู่ 45.28 มีน้ำตาล 4.5% มี ผลิตภัณฑ์นมอยู่ 4% ก็อาจจะเป็นพวกนมผงอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็มีชาเขียวอยู่ 0.08% นะคะ แล้วก็มีใส่น้ำชาเขียวด้วยเอาเบลอ ได้ไหมโฟกัสได้ไหม ก็มีน้ำชาเขียวด้วยอยู่ประมาณ 20 เท่าไหร่เปอร์เซ็นต์น่ะมันตัวเล็กเหลือเกินนะคะน่าจะประมาณน้ำชาเขียวอยู่ประมาณ 28% นะคะซึ่งในน้ำชาเขียวแล้วก็จะมีชาเขียวอยู่ประมาณ 0.5% ด้วยนะคะแล้วก็ มีน้ำตาลอยู่ในน้ำชาเขียวของเขาเนี่ยอีก 3.16% นะคะเพราะฉะนั้นน้ำตาลน่ะ มีแฝงอยู่2 step นะ สูตรที่เขาเติมตอนทำพุดดิ้งกับตัวที่มันมากับน้ำชาเขียวนะคะเนาะ อันนี้เวลาอ่านฉลากเราก็จะได้รู้ว่าแบบเอ้ยน้ำตาลนั้นมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็ ถ้าสำหรับคนที่แพ้อาหารก็คือ มันก็มี ส่วนผสมของนมอะเนาะถ้าใครแพ้นมเนี้ยก็จะทานไม่ได้นะคะ แล้วก็มีใส่ พวกวัตถุเจือปนอาหาร INS 406 อันนี้ต้องไปเปิดดูจำไม่ได้ว่า 406เนี่ยมันคืออะไรนะอาจจะเป็นพวกสารให้ความคงตัวไหมหรือว่ายังไงหรือว่าเป็นกลิ่นหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าไปเปิดดูได้นะแต่ที่แน่ๆก็คือเขาระบุมาว่าเขาไม่ได้ใส่สารกันเสียนะคะอันนี้ก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งซึ่งมันทำให้ตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันก็เก็บไม่ได้นานมากนะคะเนี่ยก็คือผลิต25วันที่3เนี่ยก็หมดแล้วนะคะ โอเคงั้นเดี๋ยว ลอง เปิดชิมกันดูหน้าตาว่าเป็นยังไงนะคะ โอเคเปิดแล้วนะคะเดี๋ยวกลับมาต่อกันเลยนะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะเป็นน้ำแล้วก็ มีเนื้อพุดดิ้งอยู่ก็ พุดดิ้งมันก็จะแบบแยกชั้นกันแล้วอะมีส่วนที่เป็นน้ำค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ตามส่วนผสมที่เขาบอกก็น้ำมันก็จะ น่าจะเกือบ1 ต่อ 1อะนะเกือบนะแต่ไม่ถึงก็คือมีส่วนที่เป็นพุดดิ้งเยอะกว่าแล้วก็มีน้ำอยู่ประมาณ น่าจะ40กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะก็เกือบครึ่งหนึ่งนะพูดง่ายๆเนาะ โอเคเดี๋ยว คืออันนี้ขอ ดมกลิ่นดูก่อนว่ากลิ่นมันเป็นยังไงบ้างนะ ก็มีความหอมนะคะหอมแบบหอมนมหอมพุดดิ้งอะไรเงี้ยนะก็มีกลิ่นชาเขียวเบาๆเดี๋ยวลองชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเคค่ะก็ชิมไปแล้วนะประมาณส่วนหนึ่งที่พร่องหายไปนะคะ ก็ มันค่อนข้างหวานนะคะแล้วก็ มันไม่ค่อยละมุนเท่าไหร่เนาะก็คือถ้วยเนี้ยมันราคา15 บาทอะค่ะ แต่ก็เป็นสไตล์ของหวาน ทั่วไปนะคะส่วนกลิ่นชาเขียวเนี่ยจะเป็นเหมือนชาเขียวมะลินะคะก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆแต่ว่าไม่ได้เข้มข้นมากนะ ก็ สมราคาแหละเนาะแต่ถ้าพูดถึงเรื่องความหวานก็น่าจะ ปรับลงอีก สักหน่อยนะคะยังถือว่าหวานไปแล้วก็ อาจจะเพิ่มความเป็นนมแหละเพื่อให้มันกลมกล่อมกว่านี้นะคะอันนี้มันยังดูแบบ ยังไม่นวลเท่าไหร่เนาะ โอเคก็ ลองไปหาซื้อมาทานกันดูนะคะเบื้องต้นก็ ให้ข้อมูลไว้ประมาณนี้แล้วกัน ก็เผื่อใครอยากจะไปลองซื้อมาชิมดูก็ 15 บาทเองนะคะ ราคา ไม่แพงนะคะ โอเค วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย